สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับผมด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ ตัวแรกก็จะเป็น ยี่ห้อ ไฮพาวเวอร์นะครับไฮพาวเวอร์นะครับตัวนี้ ครับสินค้าตัวใหม่นะครับไฮพาวเวอร์ นะครับ155นะครับ DI นะครับผมนะครับเป็นระบบ ติดไดสตาร์ท สวิตช์กุญแจนะครับเครื่องตัวนี้ ผลิตประกอบในประเทศจีนนะครับ ผลิตประกอบในประเทศ จีนนะครับมีมอก.รับรองนะครับผม นี่ครับผ่านมาตรฐานนะครับ เป็น15แรงนะครับตัวนี้ติดไดสตาร์ทนะครับสวิตช์กุญแจนะครับมีไดสตาร์ทนะครับด้านหน้า อันนี้เป็นพวกมอเตอร์สตาร์ทนะครับตัวนี้ สวิตช์กุญแจก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ กุญแจให้มา2ลูกนะครับ แล้วก็มีสายให้ด้วยนะครับสายขั้วบวกขั้วลบนะครับแถมมาด้วยตัวนี้ นี่ครับด้านหน้า High Power นะครับ ไฟหน้าเนี่ยครับก็จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่ด้านข้างครับตัวนี้ ก็มีมอก.รับรองนะครับ รับประกัน2ปีนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับประกัน2ปี จากทางบริษัทนะครับ ราคาก็เดี๋ยวลูกค้าโทรมาสอบถามเอานะครับ ส่วนเครื่องต่อไปนะครับเป็น เม็คนั่มนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเม็คนั่มนะครับ155นะครับ15แรงนะครับตัวนี้ รุ่นมือหมุนนะครับรุ่นมือหมุน รับประกัน1ปีนะครับรุ่นนี้ผลิตประกอบ ที่ประเทศจีนนะครับนำเข้าจากประเทศจีนนะครับ รุ่นมือหมุนนะครับ เครื่องยนต์ก็มีมอก.รับรองเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ตัวนี้ก็จะหุ้มไว้นะครับเป็นเครื่อง ดีเซลคาวาม่านะครับเป็นพี่ใหญ่สุดนะครับตัวนี้180นะครับแม็กนะครับ80แม็กนี่นะครับ นี่ครับ80แม็ก18แรงนะครับ คาวาม่า ประกอบผลิตในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ก็มีมอก.รับรองนะครับ นี่ครับมอก.เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับตัวนี้ นี่ครับมอเตอร์สตาร์ทนะครับ สายขั้วบวกขั้วลบตัวนี้นะครับ รับประกัน 2 ปีนะครับ รับประกัน 2 ปีจากทางบริษัทนะครับผม นี่ครับมีเบอร์ service ให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ เหมาะสำหรับใส่กับรถอีแตนนะครับ สูบน้ำสูบอะไรก็ได้นะครับตัวนี้ คาวาม่าก็มีตั้งแต่110นะครับ110 120 140 155 180นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นยันมานะครับ ยันมาเป็นรุ่นใหม่ครับ มีรุ่นเดียวครับตอนนี้ 120 NL นะครับ ประกอบในประเทศอินโดนะครับตัวนี้ รุ่นเก่าจะไม่มีแล้วนะครับ หมดแล้วครับ มี 120 กับ 150 นะครับ แล้วก็ 160 นะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะครับนี่ก็ โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 แล้วก็เบอร์โทรหนึ่งก็ 0811206955 นะครับ 0811206955 ครับ มีหลายรุ่นนะครับ อยู่ที่ร้านก็ลองโทรสอบถามกันเข้ามาดูนะครับ อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ส่งได้นะครับ ส่งได้ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับ ทางไปรษณีย์หรือว่าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้ก็ไปส่งให้ได้นะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ